ทุกท่านสามารถติดตามอ่านนิยายเรื่องปราณจอมคนเหนือพิภพภาคปฐมบทล่วงหน้าได้ที่เพจหรือแอปทันวลัย Read the Right Fiction Lock เด็กดีและกวีบุ๊กหรือสนับสนุนอีบุ๊กได้ที่เมปมาร์เก็ตตามลิงก์ด้านล่างและฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆของเรากันครับ บทที่ 65 ชนะได้หนึ่งครั้งต่อไปก็เป็นเช่นนั้นเสมอ เมื่อรุ่นพี่สามารถพูดแบบนี้ก็เท่ากับว่าการประลองครั้งนี้สมบูรณ์แล้วข้าได้พิสูจน์ว่าข้ามีพลังฌานแบบนั้นจริงๆดังนั้นต่อจากนี้ท่านพี่ก็ยังคงเป็นรุ่นพี่เช่นเดิมท่านไม่จำเป็นต้องออกจากการเป็นประธานรุ่นจริงๆส่วนการเรียกข้าว่าลูกพี่ปราณข้าดีนท่านเรียกข้าแล้วในโอกาสต่อไปท่านก็ไม่จำเป็นต้องเรียกข้าแบบนี้อีก ให้ข้าเป็นนักเรียนชั้นปีที่หนึ่งแบบเดิมต่อไปขอขอบคุณทุกคน ปราณกล่าวเสร็จก็ไม่รอช้ารีบเข้าไปนั่งเพื่อนๆยิ่งปรบมือเฮกับความไม่เอาเรื่องราวส่วนพิมรพัฒน์ก็ยังงงๆกับคำพูดของปราณยังยืนคิดอยู่ตรงนั้น ปีสองหลายคนก็ปรบมือให้ปราณบางส่วนก็ปรบมือให้พิมรพัฒน์ที่ตำแหน่งประธานยังคงอยู่ อ้าวจบเรื่องแล้วเดิมพันได้สรุปถูกต้องไปที่น่าพึงพอใจของผู้ชนะ ทำไมเจ้ายังไม่กลับไปที่นั่งล่ะ ท่านผอ.เดินเข้าไปหาพิมรพัฒน์ที่ยืนร้องไห้สึกซื่นอยู่ตรงนั้น เรื่องจบแล้วเจ้ากลับไปนั่งที่ได้ ข้ายังไม่เข้าใจ อะไรกันก็ปราณพูดเองว่าจะได้พูดขอลาออกจากการเป็นประธานนักเรียน แล้วก็ยังเรียกว่าลูกพี่ปราณทุกคนได้ยินแล้วใช่ไหม เสียงตอบว่าใช่ดังก้องโรงอาหาร เมื่อเป็นเช่นนั้นก็แสดงว่าเดิมพันการประลองยุทธได้เสร็จสมบูรณ์ ปราณต้องการแค่การยอมรับของเจ้าแค่เจ้าพูดออกมาตามนั้นปราณหมายความว่าเจ้าก็ได้เป็นประธานรุ่นต่อไปและไม่ต้องเรียกลูกพี่อีกต่อไปแล้วเข้าใจไหม นี่ข้าไม่ต้องออกจากการเป็นประธานรุ่นแล้วจริงๆเหรอ แล้วยังไม่ต้องเรียกปราณว่าลูกพี่ด้วย ฮ่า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 ก็ดีเพราะมันจะเป็นอย่างนั้นไม่ได้หรอกยังไงข้าก็คือลูกพี่อยู่ดีแล้วก็เดินยืดกลับไปคราบน้ำตาที่ไหลหดหายทันทีกลายเป็นเสียงหัวเราะด้วยความสะใจของพิมรพัฒน์ดังขึ้นมาแทนนักเรียนปีหนึ่งพากันส่ายหัวมีคนแบบนี้ด้วยเหรอนี่ไม่สำนึกยังไม่พอยังอวดเก่งไม่เลิกราแม้ว่าปราณจะให้อภัยแต่ฟังคำพูดที่แสนเย่อหยิ่งมันสมควรจะให้ออกจากการเป็นประธานรุ่นและเรียกปราณว่าลูกพี่อย่างแท้จริง แม้อายุจะห่างกันถึง10 ปีแต่ความคิดของปราณกลับสูงกว่าพิมรพัฒน์เสียด้วยซ้ำ ปราณ ทำไมเจ้าปล่อยไปล่ะดูทำสิสำนึกสิที่ไหนเราเทียนทวัฒน์มองพิมรพัฒน์ที่เดินกลับเข้าไปนั่งอย่างกระหยิ่มใจก็ได้แต่ส่ายหัว ปล่อยไปเถอะมันเรื่องของเขาข้าคิดว่าตั้งแต่แรกแล้วอยากได้ยินเขาพูดออกมาเพื่อเป็นการยอมรับในตัวข้าก็ถือว่าข้าได้แสดงฝีมือจนสำเร็จกันแล้วกัน ข้าเองก็ยังไม่อยากจะเชื่อนะปราณ ทำไมเจ้าถึงใจเย็นได้อย่างนี้เนี่ย พวกเราอายุแค่6 ขวบแต่เจ้าคิดได้แบบผู้ใหญ่ถ้าเป็นผู้ใหญ่จริงๆเจ้าไม่วางแผนยันแก่แล้วหรือไงเนี่ย องค์ชายนาคินยิ้มน้อยๆแล้วก็ออกความเห็นบ้างทำเอาหัวเราะร่วนกับประโยคสุดท้าย นิสัยคนเปลี่ยนยากจะตายจะบังคับให้เขาเป็นแบบที่เราต้องการไม่ได้ทั้งหมดหรอกเขาอยากทำอะไรก็ปล่อยเขาไปเพียงแต่สิ่งที่เขาทำไม่เดือดร้อนกับข้าก็พอเพราะถ้าเขาไม่เกียรติข้าอย่างที่ควรจะเป็นข้าก็คงไม่ให้เกียรติต่อไป ทั้งหมดพยักหน้าเข้าใจการตัดสินใจของท่านประธานรุ่นแม้อายุเพียงเท่านี้แต่ได้รับความศรัทธาอย่างหนาแน่นเพื่อนๆแห่เข้ามาแสดงความดีใจกับท่านประธานรุ่นของพวกเขา พิมพ์ละพัฒน์เห็นภาพนี้ทำให้เธอไม่สบายใจยิ่งนักโดยเฉพาะยิ่งเห็นเพื่อนๆรุ่นสองหลายคนเดินข้ามฝั่งเพื่อมาแสดงความยินดีกับปราณ ทำเป็นใจดีเป็นพระเอก เจ้าก็ต้องการชื่อเสียงไม่แพ้ข้าหรอกยังไงซะการที่เจ้าไม่ถือเป็นจริงเป็นจังกับเรื่องของข้านั่นก็เป็นสิทธิ์ของเจ้า แต่จะหวังให้ข้าดีด้วยคงยากไอ้เจ้าเด็ก6 ขวบมันจะมาเก่งกาจคิดยาวไกลกว่าข้าได้ยังไงกัน พิมพ์ละพัดบ่นกับเพื่อนคนสนิททั้ง5คนซึ่งต่างก็เห็นด้วยกับเธอซ้ำยังยุยงส่งเสริมให้เธอหาช่องทางกำจัดปราณให้พ้นจากโรงเรียนนี้เสีย พิมพ์ละพัดยังคงแค้นใจที่เธอต้องเสียหน้าในงานประลองทั้งที่ผู้แพ้ควรจะเป็นเด็กปราณแต่กลับกลายเป็นเธอยิ่งมาวันนี้แม้ว่าจะ เป็นประธานรุ่นต่อไปแต่เธอก็รู้สึกเหมือนเป็นหนี้บุญของปราณยังไงไม่รู้ การประกาศลาออกจากการเป็นประธานรุ่นเธอคิดแล้วคิดอีกแต่สุดท้ายเดิมพันก็คือเดิมพันแพ้ก็คือแพ้พิมพ์ละพัฒน์จำต้องกัดฟันพูดลาออกและยังต้องกลั้นใจเรียกปราณว่าลูกพี่มันก็หนักหนาเกินความรู้สึกที่จะรับได้แต่เมื่อพูดออกไปแล้วปราณกลับบอกว่าต้องการแค่พูดเท่านั้นไม่ได้ถือเป็นเรื่องจริงจังมันทำให้การกลับเข้ามาเป็นประธานรุ่นอีกครั้งเป็นเหมือนตัวตลกปราณกำลังทำให้เธอเสียหน้า ยังไงซะเจ้าปราณมันก็แค่เด็กเล่นขายของจะมาเอาจริงเอาจังกับข้าหรือเจ้าจะมีปัญญาแค่ไหนกันเชียวเอาชนะข้าได้แค่หนเดียวอย่าเพิ่งได้ใจไปตราบใดที่เจ้ายังอยู่ในโรงเรียนข้าก็ยังมีสิทธิ์เอาคืนเจ้าได้ทุกเมื่อในฐานะที่เจ้าทำให้ข้าเสื่อมเสียเกียรติเพียงต้องการให้ข้าพูดว่าลาออกและเรียกเจ้าลูกพี่ แค่นั้น มันไม่ได้เป็นจริงเป็นจัง เมื่อโรงเรียนมีข้าก็ต้องไม่มีเจ้าถ้ามีเจ้าก็ต้องไม่มีข้า พวกเจ้าจำไว้นะ ข้าจะหาทางกำจัดไอ้เจ้าเด็กปลานี่ไปพ้นหน้าข้าซะ เพื่อนสนิทที่เป็นดั่งสมุนพยักหน้าแล้วก็กัดกรามแน่นเหลือบมองปราณด้วยความโกรธแค้นแทนพิมพ์พัฒน์แต่ก็ไม่กล้าทำอะไรมากเพราะเกรงว่าอาจจะไปกระตุ้นเนตรสะกดฌานของปราณอีกคนก็ได้ ท่านอาจารย์ยุทธศิมา ข้าอยากบอกท่านว่าข้าไม่เชื่อว่าการที่ปราณจะสามารถผ่านการทดสอบระดับ3ได้ทั้งหมด ไม่น่าจะเป็นความเร็วมาตรฐานที่ท่านใช้เหมือนกับพวกข้า อาจารย์ยุทธศศิมาลุกขึ้นยืนแล้วสกัดกั้นความรู้สึกเอาไว้ เด็กคนนี้ท่าทางเขาไม่เลิกราเรื่องนี้ง่ายๆแน่ๆทั้งที่ปราณก็ไม่ได้คิดแค้นเคืองแต่นิสัยส่วนตัวของนางเองนี่แหละที่จะทำให้เกิดเรื่องวุ่นวาย เจ้าจะเชื่อหรือไม่มันก็เป็นเรื่องของเจ้านะข้าก็ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไร พิมรพัฒน์ลุกขึ้นยืนแล้วก็เดินออกมาแสดงความเห็น ปราณเอาชนะข้าได้เพียงครั้งเดียว ไม่ได้หมายความว่าเจ้าเด็กปีหนึ่งอายุ6 ขวบจะสามารถเอาชนะแบบทดสอบที่ออกแบบเพื่อฝึกฌานยุทธให้กับชั้นปีที่2มันเป็นเรื่องเหลือเชื่ออะไรขนาดนั้นที่ปราณสามารถทำลายเป้าบินได้ทั้งหมด พิมรพัฒน์มองหน้าปราณด้วยความจริงชังและพูดเสียงดัง ความวุ่นวายของโรงเรียนเราเกิดขึ้นตั้งแต่ปราณก้าวเข้ามา เจ้าทำให้ระบบการเรียนการสอนของที่นี่รวมไปถึงนักฌานยุทธคนอื่นๆเริ่มไม่มั่นใจ เพราะสิ่งที่เจ้าเป็นมันไม่ได้มีในตำรา จู่ๆเจ้าจะแสดงความสามารถเหนือผู้อื่นแบบนี้ข้ายอมไม่ได้ นักฌานยุทธย่อมมีอาวุโสและผู้น้อยแต่กับเจ้าไม่ได้สำนึกเลยนะว่าเป็นเพียงเด็ก6 ขวบและเพิ่งจะเข้ามาเรียน ควรจะมีสัมมาคารวะกับรุ่นพี่ ไม่ใช่จะทำข้ามหน้าข้ามตาแบบนี้ รุ่นพี่อีกหลายคนที่นิยมชมชอบพิมรพัฒน์ก็พูดว่าใช่ประสานเสียงกันเพื่อสนับสนุนความคิดนี้พิมรพัฒน์มองหน้าเพื่อนทั้งห้าของเขาและกล่าวต่อ เจ้าเคยได้ยินภาษิตไหม ทำดีอย่าให้เด่นจะเป็นภัยไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกิน เจ้ากำลังทำให้ผู้ใหญ่อีกหลายๆคนไม่พอใจกับความสามารถที่เกินหน้าเกินตา คนที่รู้จักเจ้าก็จะพลานกันไม่เคารพพวกข้าหรือรุ่นพี่คนอื่นๆ เพียงเพราะเขามองว่าพวกข้าสู้เจ้าไม่ได้ เจ้าควรพิจารณาตัวเองเสียใหม่หากยังต้องการอยู่อย่างสงบ พิมรพัฒน์กล่าวจบก็ชี้ไปทางปราณแสดงสีหน้าแววตาไม่พอใจอย่างรุนแรง มือข้างซ้ายกำหมัดแน่น อาจารย์ยุทธศิมาสายหน้ากับความคิดแบบกะลาของพิมรพัฒน์เธอเองก็ไม่ชื่นชอบอยู่แล้ว ยิ่งได้รู้ความคิดจิตใจของประธานรุ่นชั้นปีที่สองยิ่งไม่อยากจะเข้าใกล้หันมองท่านผอ.ที่พยักหน้าด้วยความเข้าใจ แต่อย่างไรก็ตาม พิมรพัฒน์ยังเป็นนักเรียนของโรงเรียนมหานภาลัย ซึ่งแม้นิสัยส่วนตัวจะย่ำแย่ แต่ก็ไม่สามารถเอามาตัดสินผลการเรียนว่าผ่านหรือไม่ เมื่อพิมรพัฒน์สามารถทำคะแนนได้ตามเกณฑ์ทุกประการนั้น ไม่มีเสียงพูดใดๆเพราะแต่ละคนอึ้งกับความคิดของพิมรพัฒน์ยิ่งมีแต่ความเงียบพิมรพัฒน์ยิ่งรู้สึกว่าเธอคือผู้ชนะเธอหันมองเพื่อนๆและมองรุ่นน้องด้วยสายตาที่เยาะเย้ย การที่ปราณหวังดีไม่คิดจริงจังในการเดิมพันกลับยิ่งทำให้พิมรพัฒน์โกรธแค้น ปราณเข้าใจแล้วว่าการทำดีกับคนไม่ดีหรือคนที่ไม่ชอบต่อให้ดียังไงมันก็เป็นการเสียเวลา ทุกถ้อยคำที่พิมรพัฒน์แสดงออกมา มันย่อมบ่งบอกถึงภาวะตีบตันทางความคิดเป็นคนโลกแคบเอาตัวเองเป็นหลักแทนที่จะเร่งพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นแต่กลับใช้วิธีกล่าวร้ายใส่ความหรือทำให้ผู้อื่นเสียชื่อเสียงเพื่อตนจะได้เป็นอันดับหนึ่งต่อไปซึ่งเป็นวิธีการของพวกอันธพาลที่ใช้วิธีการนี้ <laughs> ข้าอยากจะขำกับความคิดอันไม่เข้าท่าของเจ้าซะจริงๆเลยพิมลพัฒน์ ปราณหัวเราะสมเพชกับความคิดแย่ๆไม่มีคำเรียกว่าพี่เพราะคนความคิดแบบนี้ปราณเองก็ไม่มีความเคารพนับถือเลยสักนิดทุกคนจ้องมองดูว่าปราณจะพูดอะไรต่ออีก เจ้าเอาแต่โทษข้าว่าข้าสร้างเรื่องวุ่นวายไปย้อนคิดให้ดีๆนะเจ้าต่างหากที่ไม่เชื่อความสามารถในระดับลหุยุทธขั้นที่12ของข้า แล้วเจ้าเองนั่นแหละก็เป็นผู้ท้าข้าประลองเพื่ออยากจะจัดการข้า ใครกันแน่ที่เป็นตัวสร้างความวุ่นวาย เจ้ากล้าดียังไงเรียกชื่อข้าเฉยๆ ข้าอายุมากกว่าเจ้าถึง10 ปี และข้าก็ยังเป็นประธานรุ่นชั้นปีที่2ถ้าข้าไม่ยินดีลงจากตำแหน่งด้วยตัวเองไม่มีใครหน้าไหนมาบังคับข้าได้ทั้งนั้น ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าขอปรบมือให้กับความคิดอันโง่เง่าของเจ้าจริงๆนะเพราะเจ้าคิดแบบนี้ แล้วนักฌานยุทธจำนวนหนึ่งต่างคิดแบบนี้ นักฌานยุทธจึงยังไม่สามารถพัฒนาได้ตามที่ปรารถนา เพราะกลัวว่าจะผิดจากตำรา ตำรากับแนวคิด มันมาจากการปฏิบัติก่อนแทบทั้งนั้นแหละ จดออกมาเพื่อไม่ให้ลืมและเป็นการทบทวน แต่เมื่อมีของใหม่ที่มันดีกว่าแล้วผลลัพธ์ดีกว่าทำไมถึงไม่เลือกที่จะเรียนรู้แต่กลับดักดานอยู่กับทฤษฎีที่ไม่ได้ถูกต้องเสมอไป ปราณค่อยๆเดินออกมาจากที่นั่งพร้อมพูดไปด้วย แล้วมาหยุดประจันหน้ากับพิมลพัฒน์ ยิ่งเธอได้ยินการต่อปากต่อคำและไม่ให้ความเคารพเธอ พิมลพัฒน์ยิ่งโมโห จ้องปราณพยายามจะข่ม แต่เมื่อปราณมองหน้าและจ้องตาฉับพลันเนี่ยสะกดฌานก็ทำงานทันทีเสียงร้องว้ายของพิมลพัฒน์ดังลั่นเธอถูกแรงอัดอากาศของคลื่นพลังผลักให้เสียหลักจนหน้ามืดทุกคนในโรงอาหารรวมถึงบรรดาคณาจารย์ทั้งหมดต่างตกตะลึง เนตรสะกดฌาน คณาจารย์ทุกคนเอ่ยเป็นเสียงเดียวกัน สีหน้าแตกตื่น คิดไม่ถึงว่าเด็กน้อยอายุ6 ขวบจะมีพลังจิตที่กล้าแข็งจนสามารถใช้เนตรสะกดฌานได้รุนแรงถึงเพียงนี้ ซึ่งแม้แต่คณาจารย์เองยังไม่สามารถใช้ได้ทุกคนและยังไม่เคยมีใครปล่อยพลังได้รุนแรงเท่านี้มาก่อน เนตรสะกดฌานของปราณเกิดคลื่นอากาศแผ่ออกเป็นวงกลมจนไปทั่วห้อง คนที่นั่งอยู่แถวถัดไปเมื่อเห็นคลื่นพลังลมผ่านก็ก้มหลบแรงปะทะเพราะถ้าหลบไม่ทันย่อมจะหน้ามืดเพราะเป็นพลังฌานที่ปะทะโดยตรงกับประสาทสัมผัสการมองเห็น พิมลพัฒน์เพิ่งจะรับรู้พิษสงของเนตรสะกดฌานอย่างแท้จริงด้วยตัวเองเหมือนปราณจ้องตาเธอและมีคลื่นพลังแผ่ออกมาจากดวงตาอย่างรวดเร็วคล้ายลมพุ่งผ่านดวงตามันผ่านเข้าไปถึงกระบอกตาแล้วส่งพลังทำลายไปยังการมองเห็นและสมองชั่วคราวทำให้เธอเบลอและหน้ามืด เมื่อพิมลพัฒน์ได้รับรู้ถึงความน่ากลัวของเนตรสะกดฌานก็เข้าใจว่าปราณไม่ใช่คนที่เธอคิดจะต่อกรได้ง่ายๆอีกต่อไปแล้วเด็ก6 ขวบที่ใช้วาจาเชื่อเฉือนและพลังเนตรสะกดฌานได้ระดับนี้ พิมลพัฒน์รู้ดีว่าพลังของเธอต่างชั้นกับปราณมากแต่จะแสดงความหวาดหวั่นออกมาตอนนี้ย่อมไม่สามารถทำได้รุ่นพี่ปี2ขั้นที่16จะมาเสียท่าและแสดงความอ่อนแอให้กับเด็กอายุ6 ขวบที่เพิ่งจะเรียนรู้วิชาฌานยุทธได้อย่างไร เนตรสะกดฌานที่ท่านพ่อบอกกับเธอเธอได้สัมผัสแล้วทำให้เธอผวาไม่กล้าสบตาปราณแบบตรงๆและเหมือนปราณเองจะเริ่มรู้ความสามารถนี้ของตัวเอง เขามีวิชาเนตรสะกดฌานที่ปรากฏขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวน่าจะเกิดจากการฝึกฝนฌานผนวกกับสมาธิที่กล้าแข็ง ทั้งยังได้คุยกับดวงเดือนและดวงดาวเมื่อวันก่อน บวกกับการเรียนวิธีควบคุมพลังฌานพลังจิตและพลังออร่าจากท่านอาจารย์ยุทธศิมาทำให้เขาสามารถควบคุมเนตรสะกดฌานได้ตามต้องการซึ่งก็ทำให้ปราณเองแปลกใจและเพิ่งจะเห็นศักยภาพที่แท้จริงของวิชาเนตรสะกดฌาน ถ้าเจ้าอยากเก่งกว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้จงเลิกคิดว่าตัวเองเก่งแล้วจ้องทำลายคนอื่นซะ เอาเวลาที่คิดจะทำร้ายคนอื่น มาพัฒนาความสามารถของตัวเอง ข้าว่ามันจะมีประโยชน์มากกว่านี้อีกนะ เมื่อได้จังหวะที่ทั้งห้องกำลังตะลึงกับเนตรสะกดฌานปราณก็สอนรุ่นพี่จอมยโส แม้ว่าข้าจะเป็นเด็ก แต่เจ้าไม่รู้หรอกว่า6 ขวบอย่างข้าเจออะไรมามากกว่าเจ้านัก และเชื่อว่าบางอย่างเจ้ายังไม่เคยสัมผัสแบบข้าด้วยซ้ำ เช่นการต่อสู้ที่หมายเอาชีวิตอย่างแท้จริง การดูถูกดูแคลนซึ่งทั้งข้า เจ้า และทุกคนต่างก็รู้และเข้าใจประโยคที่ว่าผู้แข็งแกร่งในฌานยุทธและสมาธิเท่านั้นถึงจะอยู่รอดในใต้ล่าแห่งมหาพิภพอาเชีย ซึ่งอัครยุทธดุสิตพ่อของเจ้า ก็ใช้ความแข็งแกร่งในการตัดสินปัญหาไม่ใช่เหรอ แล้วท่านแม่ของข้าก็ใช้ความแข็งแกร่งที่เหนือกว่าพ่อของเจ้าในการจบปัญหาและถ้าข้าจะใช้ความแข็งแกร่งที่เหนือกว่าเจ้าบ้างทำไมข้าจะทำไม่ได้ล่ะ เจ้ารับไม่ได้หรือไงพิมรพัฒน์ ปราณสั่งสอนและทิ้งท้ายอย่างเจ็บแสบทำให้ทุกคนที่ได้ยินถึงกับอึ้งในคำพูดที่พรั่งพรูมีจังหวะจากโคนใช้ภาษาแบบผู้ใหญ่ซึ่งหาไม่ได้ง่ายๆในเด็กระดับนี้อีกเช่นกัน ตอนเรียนในชั้นเจ้าหนูน้อยปราณก็เป็นเด็กจริงๆแล้วก็เป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนหัวไวสอนครั้งเดียวก็จำได้หมดแล้วยังไปสอนเพื่อนๆด้วยภาษาที่เข้าใจง่ายอีกด้วย แต่พอถึงเวลาที่ต้องแสดงพลังความสามารถหรือการตัดสินใจเจ้าหนูปราณเหมือนเป็นผู้ใหญ่ในร่างเด็กก็ไม่ผิดสามารถหักล้างและสั่งสอนพิมรพัฒน์ได้อย่างมีเหตุผลจริงๆอาจารย์ยุทธศิมาที่คิดว่าจะโต้ตอบยังไงก็ได้ยินคำโต้ตอบออกมาจากปราณทั้งหมด ท่านอาจารย์ยุทธพยักหน้าพร้อมรอยยิ้มที่ดีใจ ในขณะที่พิมรพัฒน์ได้แต่ยืนตัวสั่นตอนนี้เธอกลายเป็นฝ่ายเงียบและเหมือนถูกปราณควบคุมไว้อย่างสมบูรณ์แม้กระทั่งการจ้องตาก็ไม่อาจทำได้ คงเกรงกลัวเนตรสะกดฌานที่อาจจะแผ่ออกมาอีกเป็นครั้งที่สอง ข้าขอพูดตรงนี้และวันนี้กับเจ้าอย่างดีๆเป็นครั้งสุดท้าย เจ้าก็ควรจะเดินไปตามเส้นทางฌานยุทธของเจ้ากับเพื่อนๆไม่ต้องมาข้องแวะใดๆกับข้าหรือชั้นปีที่หนึ่ง และถ้าเจ้ามาหยุดบ้าอำนาจ แสดงความโอหัง ไม่ให้เกียรติคนที่ข้ารู้จัก ไม่ว่าจะใครก็ตาม ข้าขอบอกเลยว่าข้าไม่เอาเจ้าไว้แน่พิมรพัฒน์ ในเมื่อข้าเอาชนะเจ้าได้หนึ่งครั้ง ครั้งต่อๆไปมันก็จะเป็นเช่นนั้นเสมอ ปราณชี้หน้าพิมลพัฒน์ด้วยแววตาดุดันแข็งกร้าวในขณะที่พิมลพัฒน์พอเงยหน้าขึ้นจะจ้องหน้าปราณเห็นปราณจ้องเขม็งตอบก็หลบทันทีในใจก็โกรธแค้นไม่เคยมีใครกล้าหยามเกียรติของเธอถึงขนาดนี้แต่วันนี้กลับถูกปราณหยามเกียรติเป็นครั้งที่สองไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหน แล้วถ้าท่านพ่อรู้ว่าตัวของเธอต้องมาพ่ายแพ้กับคารมของเด็ก6 ขวบจะโกรธแค้นขนาดไหน แน่นอนว่าถึงเวลานั้นท่านพ่อคงไม่ปล่อยให้สกุลโอรานปัตภีได้อยู่เป็นสุขแน่ ในใจพิมลพัฒน์ก็ยังหวังให้ท่านพ่อได้จัดการปราณให้จงได้เพื่อกู้หน้าสกุลเมฆมรกตที่บัดนี้ถูกปราณหยามอย่างไม่มีชิ้นดีแต่จะทำอย่างนั้นได้ยังไง คงต้องรอจนถึงปลายเดือน ที่ผู้ปกครองสามารถมาเยี่ยมถึงเวลานั้นค่อยฟ้องท่านพ่อ ในขณะที่เทียนทวัฒน์ตกใจกับกริยาอาการและคำพูดท้าทายของปราณเพราะไม่เคยเห็นปราณแสดงอาการหรือคำพูดเช่นนี้มาก่อน ถึงแม้ว่าเขาจะรู้เห็นพฤติกรรมมาโดยตลอดแต่คิดไม่ถึงว่าปราณจะกล้าพูดได้ชัดเจนและทิ่มแทงใจได้ขนาดนี้ อย่าว่าแต่เทียนทวัฒน์เลยรวมถึงทุกๆคนในโรงอาหารก็เช่นกันต่างสับสนและคิดไม่ถึงว่าเด็ก6 ขวบจะกล้าพูดจาท้าทายราวกับผู้ใหญ่ ปราณกล้าประกาศตนเป็นศัตรูกับสำนักเมฆมรกตอย่างชัดเจนเสียแล้ว โดยเฉพาะท่านผอ.ที่คิดหนักกับคำพูดของปราณแต่อีกใจก็เห็นด้วยเพราะเขาเองก็คิดอยากจะสั่งสอนพิมลพัฒน์ในแบบที่ปราณพูดเหมือนกันแต่มันติดตรงที่เขาและคณาจารย์ท่านอื่นๆไม่กล้าพอเพราะเกรงกลัวอำนาจของสำนักเมฆมรกต ต่างกับปราณที่ไม่แสดงอาการหวาดกลัวใดๆหนำซ้ำปราณยังแสดงความมั่นใจว่าเด็กสาวอายุ16ระดับฌานยุทธ16ไม่สามารถเอาชนะเขาได้แน่นอนประโยคอมตะที่นักฌานยุทธกล่าวกันเสมอปรากฏขึ้นมาในหัวของท่านผอ.ผู้แข็งแกร่งในฌานยุทธและสมาธิเท่านั้นถึงจะอยู่รอดในใต้ล่าแห่งมหาพิภพอาเชียเมื่อปราณมีความแข็งแกร่งมากกว่าพิมลพัฒน์จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เด็กน้อยจะทำตามคำกล่าวนี้ได้อย่างชัดเจน น้อยแน่เจ้าปราณ ไอ้เจ้าเด็กเมื่อวานซืน จะมาเก่งกว่าข้าก็ให้มันรู้ไป มรกตเพลิง พิมลพัฒน์อดกลั้นต่อไปไม่ไหวแล้วจึงระเบิดพลังออร่าใส่ปราณ บทที่ 66 หอสำนึกตน นาตราชเจิดจ้าอำไพ ยังไม่ทันที่พิมลพัฒน์จะได้ทำอะไรท่านผอ.ที่สังเกตพฤติกรรมอยู่ก็ปล่อยกระบวนท่าออร่าระเบิดแสงนาตราชเจิดจ้าอำไพจนสว่างจ้าทั่วทั้งโรงอาหาร เสียงอื้ออึงเอตโรดังรั่นพร้อมเสียงร้องโอดโอยดังถูกแผดเผา หยุดเดี๋ยวนี้นะพิมลพัฒน์ที่นี่ไม่ใช่ลานประลองยุทธเจ้าเป็นถึงประธานรุ่นรู้กฎดีแต่ยังฝ่าฝืน ข้าขอตัดคะแนนรวมของชั้นปีที่2ทุกกลุ่มกลุ่มละ500แต้ม เสียงโวยวายดังรั่นไม่มีใครเห็นด้วยกับการตัดแต้มต่างบอกว่าไม่ใช่ความผิดของพวกตนเองจะทำแบบนี้ไม่เหมาะสมเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดปวดแสบปวดร้อนราวถูกเผาไหม้ดังมาจากทั้งฝั่งซ้ายและขวาหลายเสียงกล่าวขอร้องท่านผอ.ให้หยุดใช้กระบวนท่านี้เพราะทุกคนทรมานกันหมด โรงเรียนของเราสอนให้พวกเจ้ารักสามัคคีเป็นนักชาญยุทธที่มีวินัย โดยเฉพาะการใช้กำลังในโรงอาหารมีการห้ามอยู่แล้วเจ้ายังไม่สามารถระงับจิตใจได้แล้วโตขึ้นจะเป็นนักชาญยุทธที่ดีได้อย่างไรกัน บรรดานักเรียนทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องต่างโอดโอยไม่หยุดปากสักพักท่านผอ.จึงค่อยๆลดพลังลงบรรยากาศกลับสู่ปกติทุกคนพากันลูบเนื้อตัวเพราะความแสบร้อนแล้วก็คลางกันระงมสักพักก็เบาเสียง เมื่ออุณหภูมิร่างกายกลับเข้าสู่ภาวะปกติ พิมรพัฒน์นั่งคุกเข่า มือทั้งสองยันพื้นเอาไว้เธอหอบตัวโยนเพราะโดนไปหนักสุดในขณะที่ปราณมีออร่าสีขาวหนาห่อหุ้มร่างกายที่ย่อตัวลงอยู่เอาไว้ออร่าขาวนั้นค่อยๆจางหายไปปราณค่อยๆกลับขึ้นมายืนตามเดิม ไม่น่าเชื่อปราณสามารถทนทานต่อนาฏราชเจิดจ้าอำไพได้ยิ่งกว่าพิมพ์พัฒน์อีกเด็กคนนี้มีความเก่งเกินกว่าที่ข้าคาดเดานะ ใครกันที่สอนพลังฌานและออร่าให้กับเขาได้ถึงขนาดนี้ พลังออร่าของเขาแข็งแกร่งจริงๆ พิมรพัฒน์ร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดนี่เป็นครั้งแรกที่ท่านผอ.ใช้พลังออร่าในการหยุดการกระทำของเขาที่ผ่านมาไม่มีคณาจารย์คนใดลงโทษเขาแบบนี้มาก่อนตั้งแต่ปราณย่างกรายเข้ามาทีท่าทุกคนล้วนเอาอกเอาใจจนออกนอกหน้าความเป็นหนึ่งของเธอถูกลดทอนลงอย่างเห็นได้ชัดยิ่งท่านปรมาจารย์ยุทธปฏิมากรใช้วิธีห้ามปรามแบบนี้ก็เท่ากับเป็นการปกป้องปราณและยามศักดิ์ศรีของเธอยิ่งนักพิมลพัฒน์ค่อยๆพยุงกายขึ้นด้วยความสั่นเทาหันมองท่านผอ.ด้วยความหงุดหงิดใจ แม้แต่ท่านผอ.เองก็ยังให้การช่วยเหลือเจ้าเด็กปราณขนาดนี้ ข้าไม่รู้หรอกนะว่าเจ้าเด็กนี่มีดีอะไรทำไมทุกคนถึงได้ปกป้องและเข้าข้างมันนักหนาทั้งๆที่เจ้าปราณนี่แหละตัวปัญหาสร้างความวุ่นวายกับโรงเรียนถ้าไม่มีเจ้าเด็กคนนี้วันนี้ก็คงไม่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้น เจ้าเอาแต่โทษคนอื่นว่าเป็นตัวปัญหาเป็นตัวสร้างความวุ่นวาย แท้ที่จริงเจ้านั่นแหละพิมลพัฒน์ ที่ไม่ยอมรับรู้อะไร ตลอดระยะเวลาที่เจ้าเข้ามาเรียนที่นี่เจ้ามีแต่ใช้กำลังและอำนาจของสำนักเมฆมรกตในการกดดันเพื่อนร่วมชั้น รวมถึงบรรดาคณาจารย์ทั้งหลายโดยที่เจ้าไม่เคยรู้ตัว ท่านผอ.มองหน้าเด็กสาวด้วยดวงตาแข็งกร้าวแล้วเงยมองเด็กทั้งสองฝั่ง ไม่มีเสียงพูดใดๆทุกสายตาที่มองท่านปรมาจารย์ยุทธ ต่างจ้องมองต่อว่าจะพูดอะไร ตัวเจ้าเองต่างหากที่ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายไปทั่วแล้วยังมีหน้ามากล่าวโทษคนอื่นอีกหรือ เจ้าคิดว่าเจ้าเก่งมีพลังฌานยุทธที่สูงกว่านักเรียนทุกคนในโรงเรียนและจะแสดงอำนาจบาตรใหญ่โดยไม่ให้เกียรติและก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของคนอื่นอีกหรือ พิมรพัฒน์ก้มหน้ากัดกรามแน่นเธอไม่ได้สลดเลยสักนิด แต่กลับยิ่งรู้สึกว่าท่านผอ.จงใจจะหักหน้าเธอชัดๆเพียงเพื่อปกป้องเจ้าเด็กปราณ ใครจะเก่งกาจขนาดไหนหรืออ่อนด้อยขนาดไหนมันเป็นเรื่องของพวกเขา เขามาเรียนเพื่อพัฒนาฌานยุทธหน้าที่ของพวกข้าคือสอนให้ทุกคนบรรลุระดับลหุยุทธ ขั้นที่18จึงจะถือว่าหมดหน้าที่ของพวกข้า หน้าที่ของเจ้าและทุกคนก็คือฝึกฝนพัฒนาพลังฌานยุทธให้พร้อมที่จะเป็นนักฌานยุทธที่ดี และสร้างชื่อเสียงให้แก่อาณาจักรไม่ใช่การจ้องทำร้ายคนที่ตัวเองไม่ชอบหน้า ท่านผอ.มือไพล่หลังถอนหายใจและมองหน้านักเรียนทุกคนสุดท้ายก็หันมองพิมรพัฒน์แล้วชี้ตำหนิ เจ้าอย่าคิดว่าคณาจารย์ไม่รู้การได้เป็นประธานรุ่นของเจ้านะ การเป็นประธานรุ่นของเจ้าที่ไม่ได้ใสสะอาด ใช้กำลังเข้าข่มขู่เพื่อนๆที่ไม่เห็นด้วย และได้มีการแอบลอบทำร้ายครอบครัวของพวกเขาอย่าคิดว่าสิ่งที่เจ้าทำจะปิดได้หมด เพื่อนร่วมชั้นเริ่มส่งเสียงถกเถียงถึงการเป็นประธานรุ่นของพิมรพัฒน์เธอเริ่มยืนสลดใจบ้างแต่ก็ยังโกรธที่ท่านผอ.กล้าเอาเรื่องพวกนี้มาพูดเธอกำหมัดแน่น มีนักเรียนหลายคนเข้ามารายงานเรื่องนี้ให้ข้า จำได้ไหมรุ่นของพวกเจ้าเคยมีคนลาออกไปโดยอ้างว่าเรียนไม่ไหวที่นี่ยากเกินกว่าที่พวกเขาจะรับได้ ความจริงก็คือพวกเขาถูกข่มขู่จะทำร้ายครอบครัวจึงจำเป็นต้องลาออกจากโรงเรียน ไม่ใช่โรงเรียนสอนหนักเกินไป ท่านผอ.ท่านกำลังใส่ร้ายข้าเจ้าทำจริงหรือไม่ ย่อมรู้อยู่แก่ใจ เจ้าคิดว่าคณาจารย์เขลาก็นักหรือไงถึงไม่รู้ว่าลูกศิษย์ตัวเองทำอะไรลงไปบ้าง ท่านผอ.หันมองเพื่อนสนิทของพิมรพัฒน์ทั้ง5คนด้วยแววตาที่แสดงให้เห็นว่ารู้เห็นสิ่งที่พวกเขาทำทุกประการ ทั้ง5ก้มหน้าตัวสั่นด้วยความกลัวเพราะถูกพิมรพัฒน์สั่งให้ทำงานแบบนี้ทุกครั้งเพื่อเป็นการแสดงอำนาจของสำนักเมฆมรกตให้ทุกคนเกิดความยำเกรง ในใจลึกๆแล้วเพื่อนทั้ง5ของพิมรพัฒน์ก็ไม่ได้อยากทำแต่ก็เพื่อความอยู่รอดของตัวเองจำเป็นต้องหาที่พึ่งเพื่อความก้าวหน้าของตัวเองในอนาคตพวกเขาทั้งหมดหวังใช้อำนาจของสำนักเมฆมรกตเพื่อพาตัวเองให้ก้าวสู่แถวหน้าของนักฌานยุทธ ข้ารู้เรื่องอีกมากมายที่เจ้าทำแต่ไม่อยากจะรายงานให้ท่านอัครยุทธดุสิตทราบ ท่านพ่อของเจ้ามองเห็นเจ้าเป็นลูกสาวคนเก่งที่มีความสามารถสูงแต่ยังไม่รู้พฤติกรรมในโรงเรียนของเจ้า ข้าคิดว่า ถ้าเจ้าไม่เลิกพฤติกรรมระรานผู้อื่น ข้าควรจะต้องรายงานพฤติกรรมของเจ้า ไอ้อัครยุทธดุสิตได้รับรู้เสียทีว่าแท้จริงแล้วคนที่ทำสำนักเมฆมรกตเสียหายนั้นเป็นลูกสาวของเขาเอง พิมรพัฒน์ได้ยินเช่นนั้น ก็คุกเข่าลงหนึ่งข้างน้อมตัวก้มศีรษะต่อหน้าท่านผอ. ท่านผอ.คะอย่าได้ทำอย่างนั้นเลยข้าขอร้องมิเช่นนั้นข้าคงถูกท่านพ่อลงโทษอย่างแน่นอนข้าขอร้องข้าท่านผอ.ท่านผอ.หันมามองร่างหญิงสาวที่หยิ่งผยองบัดนี้กล้าคุกเข่าให้เขาเพียงเพื่อไม่ให้เขาต้องรายงานพฤติกรรมแก่ท่านพ่อสิ่งที่ท่านผอ.พูดล้วนเป็นเรื่องจริงทุกประการเมื่อท่านผอ.อ้างว่าจะรายงานท่านพ่อ เธอจึงหวาดกลัวยิ่งนัก เพราะท่านพ่อไม่รู้เรื่องนี้และยังไม่นิยมให้ใช้อำนาจแบบนี้ด้วย แม้ว่าท่านพ่อของเธอจะเป็นผู้ที่ชอบใช้อำนาจในการตัดสินต่างๆแต่หากการใช้อำนาจเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเช่นนี้ท่านพ่อของเธอต้องปฏิเสธแน่นอน เธอจึงยอมคุกเข่าอ้อนวอนท่านผอ.ท่ามกลางความตกตะลึงของเพื่อนๆเพราะพวกเขาไม่เคยเห็นท่าทีของ พิมรพัฒน์เช่นนี้มาก่อน หมดเวลาที่ข้าจะเกรงใจหรือให้เกียรติกับเจ้า เพราะข้าให้เกียรติกับเจ้ามากเกินไปแล้ว เจ้าล้ำเส้นของคณาจารย์ซ้ำยังเอาเรื่องราวใหญ่โตกับรุ่นน้องแล้วยังจะหาญกล้ามาต่อสู้ต่อหน้าข้าในโรงอาหารซึ่งข้าก็รับไม่ได้อีกต่อไป พิมรพัฒน์ก้มหน้าก้มตารีบพูด ข้าขอให้สัญญากับท่านผอ.ว่าต่อไปนี้จะปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดขอเพียงท่านอย่ารายงานเรื่องพฤติกรรมของข้าให้ท่านพ่อเลยนะคะท่านจะลงโทษข้าอย่างไรก็ได้แต่อย่าให้ท่านพ่อรู้เรื่องในโรงเรียนของข้าเลยได้โปรดเถอะค่ะท่านผอ.ท่านผอ.มองกริยาอาการของพิมรพัฒน์ที่แสดงท่าทางหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด แม้เธอจะแสดงตัวเป็นคนที่เก่งที่สุดแต่เมื่อไหร่ที่อ้างถึงท่านพ่อของเธออัครยุทธดุสิตดูท่าเธอจะหวาดผวาถึงกับยอมคุกเข่าต่อหน้ากองจำนวนมากๆเพื่อร้องขอ ก็ได้ ข้าจะไม่รายงานท่านพ่อของเจ้าทราบ ข้าจะให้เจ้าได้สำนึกในสิ่งที่เจ้าได้กระทำลงไปทั้งหมด ตั้งแต่วันแรกที่เจ้าเข้ามาเรียนอยู่ที่นี่ นับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ ข้าจะให้เจ้าทบทวนความผิดที่เจ้าทำในหอสำนึกตนเป็นเวลา7 วัน ฮะเข้าหอสำนึกตน เสียงตกใจของบรรดาลิ่วล้อพิมรพัฒน์และเพื่อนๆทุกคน ทุกคนต่างรู้ว่าการถูกส่งตัวเข้าหอสำนึกตนของโรงเรียนนั้นจะถูกจำกัดการใช้พลังฌานทั้งหมด เพราะในหอจะมีระบบจับพลังฌานยุทธแม้เพียงนิดเดียวเครื่องจะส่งสัญญาณเตือนไปทั่วแม้แต่ของอำนวยความสะดวกใดๆ ก็ไม่ได้มีให้ ต้องใช้ชีวิตในหอสำนึกตน เป็นชีวิตมนุษย์ธรรมดาที่ไร้พลังฌานสำหรับวิถีของนักฌานยุทธที่มีพลังฌานเปรียบเสมือนเป็นบุคคลพิเศษ แต่ถูกจำกัดการเข้าถึงพลังฌานก็ไม่ต่างอะไรกับการตัดแขนตัดขาแค่วันเดียวที่ไม่สามารถใช้พลังฌานยุทธได้ก็เป็นเรื่องน่าหงุดหงิด แต่การถูกจำกัดพลังฌานยุทธถึง7 วันยิ่งเท่ากับตัดหนทางการพัฒนาตัวเองให้ก้าวหน้า เพราะเมื่อไม่ได้มีการเผาผลาญพลังฌานยุทธอย่างต่อเนื่องการจะบรรลุในขั้นที่สูงขึ้นไปก็ย่อมต้องใช้เวลาเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว จึงไม่มีนักเรียนคนใดกล้ากระทำผิดแต่ท่านผอ.กลับใช้บทลงโทษนี้กับพิมรพัฒน์ซึ่งตอนนี้ไม่มีใครกล้าปฏิเสธหรือเห็นแย้ง หอสำนึกตนตั้งอยู่ด้านในสุดของโรงเรียนเป็นสถานที่ไม่พึงปรารถนาอีกทั้งด้านหลังยังติดกับป่าทึบว่ากันว่ามีพลังอำนาจลึกลับบางประการซ่อนเร้นอยู่ที่นั่นจึงไม่มีใครย่างกลายผ่านบริเวณหอสำนึกตนสักคนเดียว ทุกคนไม่เคยเห็นด้านดุดันของท่านผอ.มาก่อนครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกนักเรียนทุกคนพากันหวาดผวาออร่านาตราเจิดจ้าอำไพของท่านผอ.ยิ่งแสดงให้เห็นถึงความน่าสะพรึงกลัวอย่างแท้จริงเพราะมีนักเรียนบางกลุ่มบางคนพากันซุบซิบนินทาตำแหน่งของท่านผอ.ว่าได้มาเพราะวาจาดีไม่ได้มีความเก่งกาจอะไร ซึ่งครั้งแรกที่ทุกคนได้เห็นความสามารถของท่านผอ.ที่ไม่เคยเปิดเผยก็คือการใช้กระบวนท่านาฏราชเจิดจ้าอำไพหยุดการโจมตีของอัครยุทธดุสิตต่อด้วยกระบวนท่าตรีวิกรมอัคนีจัดการอัครยุทธดุสิตจนกรีดร้องอย่างโหยหวน เด็กๆนึกถึงภาพวันนั้นแล้วก็เริ่มเข้าใจความน่ากลัวของพลังฌานศิวนาฏราชของท่านผอ.มาบัดนี้จึงมีแต่ความเงียบและเสียงสะอื้นเบาๆของพิมรพัฒน์เท่านั้น เธอเองก็ไม่คาดคิดว่าบทลงโทษของเธอคือการถูกจำกัดพื้นที่ในหอสำนึกตนแต่เมื่อท่านผอ.พูดออกมาแบบนี้แล้วเธอก็จำเป็นต้องทำตามเพื่อไม่ให้ท่านผอ.นำเรื่องความประพฤติของเธอรายงานต่อท่านพ่อ